สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Summoners War Chronicle เกมสุดที่รักของเรานะคะ บอกเลยว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าอนาคตเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมแจกแสงมืด 5 ดาวฟรี 1 ตัวนะคะ ซึ่งเป็นตัวเทพๆทั้งนั้นเลย ตัวที่เจ๋ง โดยมาจาก monster แสงมืดยอดฮิตใน commu ที่ช่วยกันโหวตนะคะ ก็จะมีตั้งแต่โพล่าควีนแสง ออราเคิลแสง ลิงแสง เมจิกไนมืด เฮลเลดี้มืด แล้วก็นางเงือกมืดนะคะ ใครอยากได้แสงมืดดีๆ นี่ห้ามพลาดกิจกรรมนี้นะคะ บอกเลยว่าสำหรับกิจกรรมแสงมืดครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมจะต้องทำอะไรก็อย่าลืมติดตาม Official กันด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยแคทก็จะมาวิเคราะห์มอนแสงมืดทั้ง 6 ตัวนะคะ ว่าทำไมมันถึงเทพมันยอดฮิตยังไง มันมีดีอะไรเหมาะกับโหมดไหนสำหรับคนที่ยังไม่มีจะได้ศึกษาไว้ก่อนนะคะ ว่าถ้าเราเลือกได้ 1 ตัวหรือสุ่มนะอ่ะอันนี้ยังไม่ชัวร์คือถ้าเราสามารถมีได้ 1 ตัวเนี่ย เราจะเอาตัวไหนดีที่มัน match กับทีมเราและมีประโยชน์ยังไงนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยนะคะขอบคุณด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย และพร้อมกันแล้วเรามาดูกันเลย บอกเลยนะคะว่ามอนแสงมืดทั้ง 6 ตัวเนี่ยมันมี Impact กับทีมเรามากๆเนาะทุกตัวเนี่ยมันใช้งานได้เลยนะคะ โดยเฉพาะในโหมด PVP ต่างๆนะมาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเลยมาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ กับโพแสงหรือว่าโพล่าควีนแสงนะคะ monster ในตำนานที่เป็นกระแสตั้งแต่ต้นเกมจนถึงตอนนี้ทุกคนก็ยังรู้สึกอยากได้มันอยู่นะ เพราะว่าอะไรคือไอเนี่ย skill ที่1นะมันทำให้ cooldown ของศัตรูเพิ่มขึ้นแล้วก็ลด mana ของ summoner ศัตรูออกนะ ส่วนทีเด็ด skill ที่2เนี่ยแหละ skill ที่ 2 มันจะทำให้ลด cooldown ของ summoner ฝั่งเรา แล้วก็เพิ่มเกจ ulti และรวมถึงมันลด cooldown ของ monster ด้วยนะ คือ skill ที่2เนี่ยมันโคตรดีเลยทุกคน มันก็เลยทำให้ตัวโพแสงเนี่ยสามารถไปได้ทุก content นะคะ ไม่ว่าจะเป็น PVE หรือ PVP ถ้าในด้าน PVE เนี่ยจุดเด่นก็ใช้พวก skill ที่ 2 เพื่อให้ monster เรากับตัวหลักเราเนี่ยสามารถ spam skill ทำ damage ได้เรื่อยๆ ไวๆนะ ด้าน PVP เนี่ยก็ใช้แนวเดียวกันเหมือนกัน เน้น spam skill ออก skill ไว คือถ้าเราเลือกทีมเนี่ยที่มันมี combo เทพๆ skill ดีๆ มาใช้กับโพแสง ซึ่งถ้าเราได้กด ulti สักครั้งหนึ่งศัตรูก็อาจจะแพ้เลยก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในมอนที่ Impact มากๆ ตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัว 2 นะคะ Oracle แสงนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นมอนแสงมืดตัวแรก ID แคทเลยทุกคน ถ้าเกิดใครได้ตามแคทมาตั้งแต่แรกนะ แล้วก็เป็นอะไรที่กรี๊ดกร๊าดวิดวายมาก happy มากค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เทพจริงๆ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้จนเขาแจกนะ ก็แคทก็บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรดีนะ ก็ตั้งแต่ skill ที่ 1 skill ที่ 1 ก็ลบ buff ศัตรูได้อ่ะก็อาจจะทั่วไป แต่มันมาดีที่ skill ที่2เนี่ยทีเด็ดคือมันล่า Immunity พร้อมกับโล่อมตะนะคะ คือเป็นท่าที่ศัตรูเจอแล้ว เขาไม่มีตัวลบ buff หรือว่าถ้าเป็นตัวที่ตีทะลุโล่ได้เนี่ยก็หาจังหวะที่ทำ damage กับเรายากมากๆเลยนะคะ และแน่นอนว่าถือว่าเป็นตัวล่า Immunity ที่แทบจะเก่งที่สุดในเกมแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีโล่อมตะด้วย มาต่อที่ตัว 3 ตัว 3 นะลิงแสง จะบอกว่าแต่ก่อนคือเป็นตัวที่คนได้แบบได้แล้วแบบ feel ถอนหายใจอะแบบเอามาทำไมไร้ประโยชน์ สู่ตัว bug ในตอนนี้นะทุกคน คือต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนลิงแสงนี่ไม่มีใครใช้ แต่พอมันได้ buff มานะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เป็น pick warrior ที่ดีที่สุดในเกมไปแล้วนะทุกคน คือ skill ที่1เนี่ยมันสามารถโจมตีพร้อมกับทำให้ศัตรูติด debuff ลดพลังป้องกันได้นะ และ skill ที่ 2 เป็น skill ที่โกงมากๆนะ คือทำ damage เป็นวงกว้างลบ buff ศัตรูพร้อมกับดึงขานะทุกคน และถ้าโดนดึงขาก็จะโดน damage เพิ่มอีก นอกจากนี้มันยังมี passive อีกนะ คือเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่ถูกดึงขาก็จะทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นนะ แถมทำให้เราถึกขึ้นด้วย คือบอกเลยว่าตียังไงก็โดนล็อกขาแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะมี buff อะไรลิงแสงก็ลบได้หมดอีก แถมเป็น AOE ด้วยนะ จึงทำให้มันลิงแสงที่แบบโหดมากเลยนะ ตอนนี้คือ ถ้าใครยังไม่มีตัว Warrior ดีๆ บอกเลยว่าถ้ากิจนี้สามารถเลือกตัวได้ หรือยังไงก็อย่าลืมเลือกลิงแสงด้วยนะครับ รับรองว่าเจ๋งครับ ตัวที่ 4 นะครับเมจิกไนท์มืดก็เป็นอีกมอนหนึ่งนะคะที่ดีมากๆอีกตัวเลย คือตัวมอนเนี้ยมันจะมี skill หนึ่งก็คือสามารถทำ damage พร้อมกับทำให้ศัตรูติด debuff ลดพลังป้องกัน ส่วน skill 2เนี่ยมันโกงสุดๆนะ สามารถรวบมอนได้ รวบมอนไม่พอนะคะ แถมยังลบ buff ทิ้งทั้งหมดอีกเนาะ แล้วก็ยังดึงขาเขาด้วยนะทุกคน และถ้าสามารถดึงขาติดก็จะทำให้ยิง skill หนึ่งออกไป แถมอีกหนึ่งทีด้วยนะ คือก็ถือเป็น warrior ที่ตอบโจทย์พวกทีมสาย burst damage มากๆเลยนะคะ จะเล่นได้ดีกับมอนพวกที่มี AOE หนักๆนะ เช่นพวกมังกรน้ำ เจนอส แฟรี่คิงน้ำ คิเมล่าแสงอะไรพวกนี้ คือถ้าใครคิดจะเล่นทีม burst นะ ในตัวเลือกทั้งหมด 6 ตัวก็คืออย่าลืมเลือกตัวนี้เลยนะทุกคน ตัวที่ 5 นะคะเฮลเลดี้มืดหรือว่าเคียวมืดที่ทุกคนเรียกกันนะ ก็สำหรับแคทนี่ก็ถือเป็นตัวที่รู้สึกจะใช้ยากเล็กน้อยเมื่อเทียบกับตัวอื่นในนี้ทั้งหมด 6 ตัวเนาะ เริ่มที่ skill 1เนี่ยมันก็โจมตี 2 ครั้ง สามารถขโมย buff ศัตรูได้ 1 buff แล้วก็ทำให้ติด debuff ลดพลังป้องกัน ส่วน skill 2เนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีพร้อมกับดูดเลือด 50%จากความแรง skill แล้วก็ทำให้ศัตรูติด debuff ลดพลังโจมตีนะ ส่วนที่โกงเนี่ยมันก็คือ passive ถ้าเคียวมืดตายเนี่ยก็จะชุบมอนในทีมขึ้นมาได้สูงสุด 3 ตัวเลยนะคะ คือเรียกว่ายกทีม หลังจากชุบแล้วก็สามารถสร้างร่างโคลนของเคียวมืดมาตามจำนวนมอนที่ชุบขึ้นมา โดยร่างโคลนเนี่ยจะ stat เหมือนกับเคียวมืดทั้งหมดเลยนะคะ และจะทำให้ Active Skill รี cooldown ไวขึ้นอีก คือถ้าได้ตายครั้งหนึ่งแล้วก็คือเก่งมากๆเลยนะคะ ตัวเนี้ยเหมือนกับกดดันให้ฝั่งตรงข้ามว่าแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่า เขียวมืดไวนะ คือถ้าฆ่าไว มันก็จะชุบเองแล้วนะ แล้วก็ยังต้องสู้กับร่างโคลนเพิ่มอีกก็คือเป็นมอนอีกตัวหนึ่งที่ดีมาก ตัวสุดท้ายนะคะ เงือกมืดนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวที่คนอยากได้น้อยสุดใน list นี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้ยากกว่าตัวอื่น เพราะตามตำแหน่งแล้วนะคะ เงือกมืดมันจะเป็น support สายชุบ โอเค skill ที่ 1 มันเนี่ย มันจะเป็นฮิวเป้าเดี่ยวที่มอนฝั่งเราพร้อมกับชุบชีวิต monster ที่ตายไป 1 ตัว พร้อมกับล่า immunity ให้กับ monster ที่ชุบมาสำหรับ skill 2 มันก็จะเป็นการ buff ป้องกันการติด cri ให้เพื่อนร่วมทีมนะ พร้อมกับล่า immunity แล้วก็ทำให้ศัตรูติด debuff ลดอัตรา cri แล้วก็ลดพลังโจมตี คือที่บอกว่าเงือกมืดใช้ยากนะก็ไม่ใช่เพราะว่า skill ไม่ดีหรือห่วยอะไรยังไงนะ คือ skill มันดีมาก แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าเราจะหาโอกาสใช้งานเงือกมืดได้ยากเมื่อเรานำไปเทียบกับพวก 5 ตัวก่อนหน้านะทุกคน ก็สรุปครบทุก 6 ตัวแล้วนะ คืออย่างที่บอกทั้ง 6 ตัวเนี่ยมันเจ๋ง แต่มันจะเจ๋งในอะไรที่แตกต่างกัน แต่ว่าคือตอนนี้รูปแบบกิจกรรมเราสามารถเลือก1ใน 6 ได้เลยไหม อันนี้ก็หรือมันจะให้สุ่มอันนี้คือยังไม่ชัวร์เนาะ ในจุดนี้เดี๋ยวรออัปเดตจาก Official นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้เปิดโอกาสให้คนไม่มีแสงมืด สามารถเลือกตัวเทพๆได้นะคน หรือใครที่สุ่มแล้วได้ตัวเกลือก็เลือกฟรีตัวเทพใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็กลับมาเล่นกันนะเพื่อนๆ จบไปแล้วนะทุกคนสำหรับการสรุปแล้วก็วิเคราะห์มอนพร้อมแจกแจงประโยชน์แสงมืดทั้ง 6 ตัวนะคะ ที่โหวตจากคอมมูนะคะ ก็ใครมีอะไรคอมเมนต์สอบถามมามอยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ ใครรู้สึกว่ามันตัวไหนเจ๋งสุด ฉันชอบตัวนี้หรืออยากเลือกตัวไหน อย่าลืมบอกแคทด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์แทนกำลังใจและกด Subscribe ให้แคทกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวแคทไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครดูจนจบก็อยากจะบอกว่ารักคนดูมากขอบคุณครับผม